18 พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวะเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตัตระโคภควา ภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควา เอตัทโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะ ภาวิตายะพหุลีกตายะ ญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสามารัฏฐายะ เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุชตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินัสสะ อคิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติสุขวันโน วิปัสสิทติ อาสัมมุลโหการังกโรติอุตริง อปติวิชชันโตพรหมโรกุปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะ ญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสามารัฏฐายะ อิเมเอกาทัสสะนิสังสาปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสหากาเรหิทิสาภรณา เมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุคราเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากาเรหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอนริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพมนุสสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสสหากาเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรติมายทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายานุทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายาปานาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายะทิสายาปานาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายปุคลาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุราติมายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขิณายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขิณายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปนิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ Sabbe puratthimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu.
Sabbe dakkhiṇāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantūti. Imehi dasahākārehi disāpharaṇā mettācetovimutti. Sabbesaṃ sattānaṃ pīḷanaṃ vajjetvā apīḷanāya, upaghātaṃ vajjetvā anupaghātena, santāpaṃ vajjetvā asantāpena, pariyādānaṃ vajjetvā apariyādānena, vihesaṃ vajjetvā avihesāya, sabbe sattā averino hontu mā verino, sukhino hontu mā dukkhino, sukhitattā hontu mā dukkhitattāti. Imehi aṭṭhahākārehi sabbe sattā mettāyatīti mettā, taṃ dhammaṃ cetayatīti ceto, sabbabyāpādapariyuṭṭhānehi muccatīti vimutti, mettā ca cetovimutti cāti mettācetovimutti. Mettābrahmavihārabhāvanā niṭṭhitā.